ไม่เพื่อน
มาได้สิกินอะไรหน่อยก็ดี
กินเยอะๆเลยก็ได้นะ
เค้กก้อนยักษ์เยอะ
ได้เลยและทั้งหมดก็เป็นของนายชั้นที่เจ็ดร้อยแปดสิบเป็นช็อกโกแลตแตงโมเบคอนของโปรดกินเค้กหนึ่งพันชั้นเช็ค
นี่คุณแนชผมทิ้งร้านไปได้ไม่นานนะ
ไม่ต้องห่วงเลยเพื่อน
โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะคะ วันนี้มาพบกับเราเช่นเคยนะคะ Loveแป้งนะคะวันนี้เราก็จะมาเล่นเกม LINE Play นะคะ นี้เราจะมารีวิว เอ่อตู้เสื้อผ้ากันนะคะ เห็นคนนี้เขาขอมานะ คนไหนอะ เฮ้ยตกคนไหนอะเดี๋ยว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  คนนี้นะคะ เขาบอกว่า เราอยากให้รีวิวตู้เสื้อผ้าเราอยากเห็นรีวิวให้ดูหน่อยนะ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 เราก็เลย โอเคค่ะ เราจะรีวิวให้ดูเนาะ
มันก็สวยดีเหมือนกันนะ
ตอนนี้นายก็รู้ทุกคนได้แล้วว่านายมาถึงยอดเขาบาวซ่าแล้ว
อืม เราก็มีคำถามจะถามเหมือนกันว่าทำไมถึงอยากเห็นนะคะ
เราจะ
อืม
ลงไป
นี่นะคะ มีคนส่งมาให้ นี่นะคะก็จะเป็นทรงผมเนาะ นี่ทรงผมนี้น่ารักกับทรงผมนี้นะคะ ทรงผมนี้ก็น่ารักเนาะ เฮ้ย เดี๋ยว โอเคนะคะ ทรงผมข้างหลังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ข้างหน้าจะค่อยสวยนิดนึงนะ นี่ชุดนะคะ ชุดอันนี้นะคะ ส่วนมากจะเป็นชุดของของขวัญเนาะ ส่วนมากเราจะได้ของตกแต่งมากกว่าเนาะ อือฮึ นี่นะคะ ชุดหลังๆสุด นี่ก็กระโปรงนะคะ นี่ก็ชุด เออ นี่ก็เสื้อนะคะ นี่ก็รองเท้า อ่า ก็รองเท้านะคะ นี่ก็ผึกนะคะ อันนี้ก็แบบคือแบบของตกแต่งของแต่งตัวออร่าข้างหลังอะไรแบบนี้นะคะ ออร่าก็น่าจะมีเยอะอยู่นะ แต่ส่วนมากจะเป็นออร่าไม่สวยนะคะ แต่ออร่าที่ขยับได้นะคะ ไม่ค่อยมีเนาะ ไม่มีเลยอะ่ะ มีแค่อย่างอันเดียวอะ่ะ ก็มีแค่สองอันนะคะ อันนี้กับอันข้างหน้าสุด ฮึบกับอันนี้นะคะ ก็มีแค่สองอันนี้เนาะ โอเค เราจะให้ท่านผู้ชมดูกันนะคะ เราจะแต่งตัวให้ดูเนาะ ที่เราชอบแต่งเป็นบ่อยๆเนาะ แต่ แต่เราขอแต่งตัวแบบ แบบบ้านๆบ้างได้ไหม ที่หาตามร้านค้าได้ทั่วไป เด็กแว่นค่ะ เราเป็นเด็กแว่น เราจะเอาของที่หาได้ทั่วไป
ขอลงตรงนี้แหละสาวน้อย
อือฮึ เราจะแต่งตัวแค่นี้นะคะสำหรับวันนี้ขอลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ คนไหนชอบอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกใจมากๆเลยนะคะ ที่ส่งมาให้เรานะคะ และอยากมีและอยากมีคนที่เขียนว่า เอฟ ซี อะไรแบบนี้บ้างนะคะ แต่ไม่มีหรอกเนาะโอเค แค่นี้แหละสำหรับวันนี้ขอลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย